ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู VOLVO 370 ตัวใหม่ ว่า เกียร์เขาเป็นแบบไหนไปดูกันครับ
เวลาเดินหน้าใช่ไหม
ครับผม
ออกเดินหน้า คือออก ออโต้ก็ได้ออโต้นี้คือออกไปแล้วก็ เราก็เหยียบคันเร่งไปตามรอบมันเลย
ครับ
แต่สมมติว่าออก manual
ครับ
ออก manual คือเราต้องมากดบวกนี่บวกลบบวกลบ
อ๋อ
บวกลบคือถ้าบวก กับบวกลบมันจะขึ้นหนึ่งนะเนี่ย มันไอ้นี่รถมันไม่เดินมัน
ไม่เป็นไรครับแม่
คือมันจะอันนี้จะเป็น ตัวอันก่อนอันนี้คือถ้ามีเป็น manual ตัว N ไอตัว M นี่ตัว M นี่นะ
ครับผม
คือถ้าว่าหนึ่งแล้วก็บวกไปบวกสอง
ครับ
สามสี่คือไปเลยถ้าขึ้นเขา
จนถึง12ว่ะ
12เลยขึ้นถึง12เลยคือเราบวกถึง 12เลยแต่ถ้าลบก็คือเราเนี้ยลบลงมาก็ลดลงมาลดแรงน้อยลงเราลดลงมาลดลงมาลดลงมากันใช่ไหม
อืม อ๋อครับ
แต่ถ้าว่าหยุดปุ๊บ รถมัน จะปัดให้มาอยู่ลงเกียร์ต่ำทั้งหมดเลยถ้าว่ารถหยุดนะไม่ว่า
อ๋อ
manual หรือว่าออโต้
ครับผม
นั่นแหละ เนี่ย นี่ออโต้คือถ้าออกออโต้คือ ไปยาวไปเลยเหมือนเราขับรถกระบะกันใช่ไหมนั่นแหละ
ครับผม อ๋อนี่ปุ่มบอก
เบรก แล้วก็ถอย แต่มันมีตัวกดนะข้างหลังนั่นคือถ้าว่าเราปลดออกมานี้ ไอตัวข้างล่างนี้ มัน
อ๋อ
มาที่ว่างนี่ เราปลดว่างได้เลยแต่ว่าถ้าเราเข้าเกียร์นั้นเราจะกดข้างล่างเนี้ย
ครับ
มันเข้าแต่ถ้าเราดึงเฉยๆ มันจะไม่เข้า
ครับผม
แต่ถ้าว่าเราไปที่ว่างนี้
ครับ
ถ้าไปที่ว่างเราไม่ต้องกดก็ได้มันจะว่างเลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่าจะเข้าเกียร์ตัวไหนก็ได้แต่ก็ต้องกดตัวข้างล่าง
ครับผม ครับ
มันมีตัวข้างล่าง
ครับผม
นั่นแหละ
ออโต้
ออโต้
อันนี้ M
M นี่คือ manual
manual
manual คือถ้าใส่เกียร์ก็คือเรากดเลย1 2 3 4 5 6ไปจนถึง
อ๋อ นี่ปุ่มกด
12ไอ้ลบคือลดเกียร์มา12 11 10ออกคือตัวลบนี่
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อก็ใส่ไปเลย แต่ถ้า auto มันจะใส่ของมันเอง
ถ้า auto ใส่ของมันเองลบมันเองอะไรมันเอง
อ๋อ
เหยียบเท่าคันเร่งอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ manual นึงคือ manual นี่คือถ้าออกเกียร์หนึ่งยังไม่หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็2
ครับ
3 4 5ไปถึง 12แต่ว่ารถมันแรงมาน้อยแล้วก็ลดแรงเบาลงมาแล้วก็ลดเกียร์ลงมาจนว่า
อ๋อ
12 11 10ลดมาคือลบ
ลบเอง
เราต้องลบเราเอาเนี่ยลบ
อ๋อรถ
บอมันจะไม่ได้อัตโนมัติอันนี้
อ๋อเมมนวด
เข้าใจ
ครับผมครับ อันนี้ auto อันนี้ manual มันมีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้แล้วก็
แล้วอันนี้อะป่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่เคยใช้นะผมเนี่ยผม จะว่าอันนี้ รู้สึกว่า ผมไม่เคยใช้แต่ว่า
อ๋อ
มันไม่เคยใช้เราไม่เคยเจอทีแต่ว่าเขาเคยบอกแล้วว่า มันเป็นแรงขึ้น เนินขึ้นเขา
อ๋อ
ระบบ ของมันมีพวกถ่ายเทน้ำหนัก อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
พวกถ่ายเทน้ำหนัก มัน
อันนี้เบรกมือ
อันนี้เบรกมือคือเบรกมือ สมมตินะ
อ๋อ auto มันไม่เหมือนกันเนาะ
เบรกมือคือ
ไอรุ่น440มันอยู่นี่หมดเลยนะ
นะ
มันไม่มีตัวนี้
ใช่นั่นแหละแต่ตัวนี้คือนี่มันมาทำถึงทำให้เรามันเกะกะแต่จริงโตโต้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
ใช่มัน ใช่ใช่เนี่ยของ440แรงอ่ะเขาอยู่นี่
ใช
แล้วเบรกมื่อก็อยู่นี่
ถึงที่ผมบอกเลยว่า
ระบบเกียร์ก็อยู่นี่เลย
มันไม่น่าทำเลยไอเกียร์ออโต้มันมาอยู่ตรงนี้นะมันต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่
ใช่
เราจะเหยียบจะอะไรจะดุดอะไรนอนนี้มันหักได้เนี่ย
ใช่ใช่
มันมาติดขามันบางทีเราจะเอื้อมอะไรนะคือจะไปนั่น
ใช่ ครับ
นี่แล้ว ลบเนี่ยแต่ว่าเบรกเหมือนกันไหมเบรกเวลาเบรก
ใช่
เวลา เหมือน
เบรกมือเบรกมือ
เบรกมือคือเราเหยียบกันนะเวลาตอนเราปล่อยเบรกกันนะเรากดแบบนี้
ครับ
แต่ว่าเราต้องปล่อยมือก่อนนะเบรกเราไม่ต้องเหยียบ
อ๋อ
เราปล่อยนี้ก่อนมันจะหายแต่ถ้าว่ามัน
อ๋อ
เราก็ออกไปได้เลยแต่ว่าตอนปล่อยนั้น
ครับ
เราห้ามปล่อยเบรกก่อนนะต้องกด อันนี้ ปล่อยนี้ก่อนกดแล้วก็ปล่อยนี้ก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าว่ามันล็อกเราก็ดึงมาเฉยๆ
อ๋อล็อกเลย
<laughs>
สุดยอดเลยอะ
ไม่แต่ว่ารุ่นนี้แรงม้ามันไม่พอสำหรับ
อันนี้
การทำงาน
ตัวนี้มันล่าสุดไหมป่ะ
ก็ ล่าสุดแต่ว่าตัว404มันแรงม้ามันจะดีกว่า
อ๋
แล้วระบบโหลดไอ้นี้มัน307ถ้ามันทุกหนักมันสู้ไม่ไหว
อ สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวแรงม้ามันไม่พอพอเจอเนินนี่เกียร์มันจะลด
อยู่เลยอะ
มันจะลดมันมาทันทีเลย
อ้าว
ถ้า400นี่คือแรงม้ามันจะเยอะกว่า
พุ่งเลยฮะ
มาพุ่งเลย มันเคยเห็นไหม400ของ VOLVO ตัวเก่าไอ้ตัวนั้นนั่นโอ้ยแรงกว่านี้เยอะ
ใช่
ไอ้นี่คือ437นี้มัน
ใช่มันมี37
37ตัวนี้นี่คือสำหรับคนทุกของไม่เยอะ
สาม 37 37ก็ตัวเก่ามันจะเป็นเอ
ไอ้ cooler นี่แหละ
ใช่ใช่อ่า
นั่นแหละมันมีที่บริษัทก็มี
ใช่
400ก็มีที่บริษัทตัวเก่าอ่ะแต่ตัวใหม่ไม่มี
เออ นะ อ๋อ
นี่ก็ซื้อตัวใหม่มานี่6 คัน แต่พอมาวิ่งจริงๆอ่ะไอ้ตัวนี้แรงม้ามันน้อยสำหรับบรรทุกเรา
อ๋อ
บรรทุกไอ้ตัวนี้งั้น ไม่ใช่ว่ามันวิ่งไม่ได้มันวิ่งได้
ใช่
แต่แรงบางอย่างพอเจอเนินเจออะไรนี่มัน
ใช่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 
ไม่ผ่านกับ
มันใช่ใช่การใช้งานจริง
แรงม้าน้อยนี่มันต้องใช้เกียร์ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าไอ้37อ่ะ ผมถ่ายคันหนึ่งมันก็เกียร์ธรรมดาดีด โลไฮโลไฮธรรมดา
นั่นแหละไอ้ตัวนั้นทำงานดีกว่าแต่อันนี้รุ่นใหม่นี้มันสบายยอมรับมันสบาย
ใช่
แต่ถ้ามันลงไปแล้วไปแต่ว่าถ้าว่าเจอเนินหรือว่าไอ้นั่นจะคิด
มันไม่ไปใช่ไหม
มันจะลดเกียร์มันจะลดทันทีเลยลดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ เพราะว่ามัน auto อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ auto คำว่า auto ต้องเข้าใจกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
ถ้าเราใส่เมมนวดไปแล้วเจอเนินอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรมันก็ไปแน่ไม่ใช่ว่ามันไม่ขึ้นแต่ช้าหน่อย
อ๋อ
ช้าหน่อย
โอเค
นั่นแหละมันช้าหน่อยแต่ถ้าเหมือน400 4อะไรนี้มันจะส่งได้ดีกว่า
อ๋อถ้า400ก็อย่างว่าเนาะ
อืม
รถรถแรง
นั่นนะ <laughs> เนี่ย3 ปีรถเนี่ยปี นี้ปีที่สี่แล้วเริ่มปีที่สี่แล้วซื้อมาไอ้บริษัทซื้อมา
ปีที่สี่แล้วเหรอ
กับ เริ่มเนี่ยปีนี้
เอ๊ะแล้ว รุ่นนี้แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งหัวสูงสูงอ่ะ รุ่นล่าสุดไม่ใช่รุ่นนั้นนะเนี่ย
ก็รุ่น404แหละมันรุ่นเดียวกัน
ไม่รุ่น
อ๋อมาอีกคนละรุ่นกัน
หัว คนละรุ่นนะ
มันมีอีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมที่หัวตรงๆกันนะ
ใช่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 
มันรุ่นก่อนนิดนึง
อ๋ออันนี้ออกก่อน
ไม่ไอ้นี่ออกหลังเลย
อ๋อ
แล้วไอ้400ไอ้400ตัวรุ่นนี้กันแต่มันสูงหน่อยแต่มันไม่เหมือนไอ้ตัวก่อนที่ว่าหัวสูงๆกันไอ้ตัวนั้นตัวก่อนเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ตัวก่อนเหมือนกันตัวก่อนก่อนแต่นี้
ก่อนนี้อีก
ก่อนนี้คือมันออกมาชิดๆกันนั่นแหละถ้าพูดถึงกันนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ระบบมันผมเห็นของเพื่อนมันขับ ผมเห็นแล้วของมันนะคือเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้เลยของมันนั่น
อืมอืมใช่
ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนแล้วมันก็จะไม่ได้แล้วมันไปคอยดูมันทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แล้วไอ้พวกเนี้ยปะอันนี้ไป
ไอ้นี่คือไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มาลิ อ๋อแล้วไอ้นั่นน่ะ
อ้าว ไอ้นี่คือช็อปเบรกคือช็อปเบรกนี่เห็นไหมมันจะขึ้นหนึ่ง
อ๋อ
สองสามไอ้นี่คือ เวลาลงเขาอะไรเราเปิดค้างได้เลยนี่
อ๋อ มันจะทำงาน
ของมันมันดีอย่างหน่อยคือมันทำการเราลงเขาวันนี้เราก็ลงไปเรื่อยๆเกียร์ต่ำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เกียร์สามนี่เหมือนจะหยุดเลยนะถ้าพูดนะผมลงเขาปักนี่ปู
เหรอ โอ้
แต่ว่ามันมีไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวเอนี่คือตัวล็อกหางแต่ว่าเวลาเราเสียบหางเราตัวดึงไอ้ตัวเนี้ย คือดึงตัวเนี้ย
ครับ
เวลาโยกโยกโยกว่าเสียบหางติดแล้วยังแต่ถ้าว่าเลื่อนไปสัก5 ไมล์10 ไมล์วันนี้ใช้งานไม่ได้
อ๋อ
มันเสียตรงนี้วอลโว่คือมันเราเล่นหางเบรกไม่ได้
อ๋อ
แต่ของมันช็อปเบรกคือหนึ่ง
ช
สอง
อบเบรกมันก็ท
สามนี่ไม่ก็ของมันคือบู้เลยอ่ะ
ำมาคล้ายๆให้ดึงเบรกช่วยหรือเปล่า
ใช่นะแต่ว่ามันลงบู้เลยนะ นั่นแหละแต่นี่ก็ปัดน้ำฝนธรรมดาปัดน้ำฝน
อ๋อ
ปัดน้ำฝน
ถ้าของแมนเขาจะอยู่นั่นไงผมก็เลยถามป๋าว่าเป็นเหมือนแมนนะ
ใช่ ถึงระบบของมันเนี่ยแหละแต่ว่าตัวนี้ทำโหลสักหน่อยไม่ใช่โหลอะไรนี่ ขาดหมดแล้ว3 ปีมันจะดูไม่รู้เรื่องเลยผมก็จำไม่ได้แล้วมันมีทั้งวิทยุ
อ๋อ
เราอันนี้เสียบเข้าฟัง วิทยุอะไร
ครับ
ครบหมด
ครับผม
เนี่ยแล้วก็พวก จำไม่ได้ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ดิมันขาดหมดแล้วนี่เอาที่เหลือที่วิ่งใน3 ปีดูอันนี้ถ้าผมว่าเพราะอะไรรุ่นนี้ มันบอบบางสักหน่อยถ้าพูดจริงๆนะแต่ว่าใหม่ๆมันก็ความสะดวกสบายโอเค
อ๋อ ใช่
วอลโว่ยอมรับ
ครับ
เรามันอายุเยอะต้องขับแบบนี้
ใช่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 
มันจะนิ่ม
ใช่นิ่ม
ผมวิ่งใต้นะ
ครับ
ผมไปอีสาน วิ่งอีสานบ่อย
ครับ
มันจะร่างกายผมไม่มันไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่นแต่รถญี่ปุ่นโอ้โหเจ็บหมดเลย
หมดเลยอะ
แต่รุ่นใหม่ก็คือ <laughs> นั่นแหละวอลโว่ไม่ว่านั่นแหละเนี่ย ก็เสียเปรียบไม่เปรียบเลยตัวนี้ถ้าพูดจริงๆนะ
ใช่มัน
มันน่าจะอยู่ข้างบน
นี่มันของ440ก็อยู่นี่
ใช่ไอตัวก่อนนั้นผมไปแล้วเขาอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยออโต้นะ
เออเออใช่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 ผมก็เลยถามเอ้ามันมีตัวนี้อีกเลย
นั่นแหละมันคือพายเราวนเท่าคุบ
ใช่บางที
เผลอเลยอะไรนี่อาจจะหักขึ้นมาเป็นเรื่องเลย
มัน เป็นเรื่องแหละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้นี่ตรงนี้ต้องก็แก้ไข
อืม
ไอ้เนี่ยวอลโว่ไอ้ชุดตัวนี้ แต่ว่าความคือตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งมันขี่ง่ายกว่าตัวเก่า มันจะมองอะไรมันก็จะแต่ว่ามันจะเลี้ยวอะไรนี่มันจะดู
อืม ใช่ใช่ มุมมันได้
มันดูมันให้ตัวเก่ามันจะดูแบบมนๆแล้วมันจะหลอกเรา
ใช่ใช่ใช่
หลอกเราเลี้ยวก็ไม่กล้าเลี้ยวมัน
อันนี้หักมุมได้สวยนะ
สวยสวยนี่ยอมรับว่าสวยของเขาสวยสวย
แต่มันเสียดาย
เนี่ยมันไอตัวนี้ถ้าสวยมันมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะคือไหนๆก็ออโต้แล้วมันไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตรงนี้
ใช่ อืมใช่
ถ้าพูดจริงๆกันนะ
ใช่
นั่นแหละ
นี่ก็สวยแล้วเนาะ
ครับของมันจะตายไม่ได้เช็ดเลยผมวิ่งแต่งานอย่างเดียว
อันนี้แอร์ใช่ป่ะ
ไอ้นี่แอร์
มีแอร์
นี่เปิดแล้วก็นี่น้ำยา
มี มีแอร์ร้อนป่ะ
รถ ก็เนี่ยปิดน้ำยานี่เลยก็ที่เขาเรียกว่าแอร์ร้อนก็ปิดน้ำยาอย่างเดียว มันไม่ใช่อะไรที่เขาเรียกว่าแอร์ร้อนแอร์ร้อนต้องเข้าใจกันว่าปิดน้ำยาอย่างเดียวแล้วก็เปิดพัดลมเนอะเข้าใจไหมแต่ถ้าว่าเปิดน้ำยาก็คือเนี่ยที่เปิดน้ำยาคือดำใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าว่าพอเย็นมากเกินก็ลดลงไป
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นแอร์ร้อน
อาจารย์เลยต้องเข้าใจ <laughs> ผมว่าแล้วมันแอร์ร้อนมันอยู่ตรงไหนเมื่อก่อนนะใช่ไหม
ใช่
เอาไม่แอร์ร้อนเผื่อปิดน้ำยาแล้วมันก็ร้อนแหละแต่ว่ามันเย็นแล้วก็มันเผาพวกนี้จะไม่ออก
อืม อ๋อ
เนี่ยแหละอันนี้ในนอก ไม่มีอะไร นอกจากว่าเราไม่เข้าใจไอ้พวกนี้ไอ้นี่พวกนี้กันพวกถ่ายเทน้ำหนักอะไรอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าก็มันมีไอ้ตัวยกข้างอันนี้ให้รถสูงด้วยนะนี่เข้าใจไหมที่เป็น
อ่า เป็นถุงลมอ่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นปุ่มกดอ๋อ
อ่า
ไอตัวรีโมท
รีโมทขึ้นลง
อันนี้ยกเพลา
ยกล้อให้สูง
อ่าใช่
ยกให้ต่ำแล้วก็พอจะลงให้เหมือนเดิมเคลียร์ตัวนี้ตัวเขียว
อ๋อ ใช่
อ่า เนี่ย
โอ้มีตัวนี้ด้วย
ยก ลงแล้วก็ตัวเขียวนี่เกียร์ปกติ
ตัวยก ครับ
อ่านั่นแหละ
มีตัวนี้ตัวยกเพลาด้วย
อ่า
ยอดเลย
ยกให้สูงยกให้ต่ำนั่นแหละ
ขอบคุณครับป๋า
ครับ
ครับก็ จบกันไปนะครับสำหรับ VOLVO 370 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไป ครับก็ขอบคุณป๋ามากนะครับที่ให้ความรู้ดีๆ ให้กับผมแล้วก็ FC ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ